สวัสดีครับกับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่องคือเรื่องมันแกว มันแกวเป็นผักหรือผลไม้นะครับ มันแกวมีประโยชน์มากนะครับ เรารับประทานส่วนหัวของมันนะ ที่เรียกว่าส่วนหัวหรือรากสะสมใต้ดิน โดยมีเปลือกสีน้ำตาลหุ้ม เนื้อข้างในเป็นสีขาว เนื้อหวานกรอบฉ่ำน้ำเคี้ยวเพลินนะครับ เป็นพืชที่ได้รับความนิยมมากนะครับ ในหลายๆเมนูทั้งรับทานสดๆทำสลัดหรือในอาหารคาวหวานอะไรพวกนี้นะครับ แล้วคุณค่าทางโภชนาการของมันแกวเป็นยังไง ใน 100 กรัมให้คุณค่าทางอาหารให้ดังนี้ก็คือให้พลังงาน 34 กิโลแคลอรี่ น้ำ 90.5 กรัม โปรตีน 0.9 กรัม ไขมัน 0.1 กรัม คาร์โบไฮเดรต 6.8 กรัม ไฟเบอร์ 1.4 กรัม เถ้า 0.3 กรัม แคลเซียม 9 มิลลิกรัม ฟอสฟอรัส 16 มิลลิกรัม เหล็ก 0.5 มิลลิกรัม ไอโอดีน 2 ไมโครกรัม วิตามิน B1 หรือว่าไทอามีน 0.03 มิลลิกรัม วิตามิน B2 ไรโบฟลาวิน 0.01 มิลลิกรัม วิตามิน B3 หรือไนอาซิน 3 มิลลิกรัม วิตามิน C 9 มิลลิกรัม เพราะฉะนั้นมันมีสารอาหารทั้งวิตามินและแร่ธาตุที่สำคัญ และมันแกวมีประโยชน์ยังไงบ้าง ประการแรกคืออุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ เนื้อมันแกวเป็นพืชสีขาวอุดมไปด้วยสารฟลาโวนอยด์หลากหลายชนิดที่จะรวมพลังการต้านอนุมูลอิสระ ลดการอักเสบในร่างกายช่วยชะลอความชราและลดความเสี่ยงการเกิดโรคเรื้อรังต่างๆ อีกประการคือช่วยย่อยอาหารและกระตุ้นการขับถ่าย มันแกวมีไฟเบอร์และเป็นพืชฉ่ำน้ำ การรับประทานมันแกวจึงได้สารอาหารเหล่านี้ไปช่วยในกระบวนการย่อยทำให้มวลอาหารนิ่มลงง่ายต่อการขับถ่าย ที่สำคัญคือมีปรีไบโอติกหรือว่าอาหารเลี้ยงเชื้อแบคทีเรียในลำไส้ หน้าตาธรรมดาในเนื้อมันแกวมีปรีไบโอติกอยู่หลายชนิด โดยปรีไบโอติกจะทำหน้าที่ปรับสมดุลแบคทีเรียในลำไส้อย่างที่ว่าเป็นอาหารให้โปรไบโอติกหรือว่าแบคทีเรียในลำไส้เจริญเติบโต และมีประสิทธิภาพในการทำงานมากขึ้น นอกจากจะดีต่อสุขภาพภายในลำไส้แล้ว ยังส่งผลดีต่อสุขภาพโดยภาพรวมอีกด้วย นะครับ อีกประการคือช่วยส่งเสริมการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน เนื่องจากมันแกวอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ วิตามินซีมีไม่น้อย อีกทั้งยังมีวิตามินบี ไอโอดีน ธาตุเหล็ก และแร่ธาตุต่างๆ จึงถือว่ามันแกวเป็นอาหารที่ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันของร่างกายได้ประมาณหนึ่งเลยนะครับ น้ำตาลต่ำ แม้มันแกวจะมีคาร์โบไฮเดรตอยู่บ้าง แต่ทว่าก็มีปริมาณน้ำตาลต่ำ และมีค่าดัชนีน้ำตาลไม่สูง ดังนั้นคนเป็นเบาหวานรับประทานได้ในปริมาณที่พอเหมาะ อีกประการคือดีต่อสุขภาพกระดูกและฟัน เพราะมีทั้งแคลเซียม ฟอสฟอรัส และธาตุเหล็ก ที่มีหน้าที่เสริมสร้างความแข็งแรงของกระดูกและฟัน และเป็นแร่ธาตุสำคัญต่อการเจริญเติบโตนะครับ ส่วนฟลาโวนอยด์ที่อยู่ในมันแกวนั้นยังมีคุณสมบัติช่วยต้านการอักเสบ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ก่อให้เกิดการเสื่อมของกระดูกนะครับ อีกประการคือดีต่อหัวใจนะครับ การรับประทานไฟเบอร์เป็นประจำมีส่วนช่วยลดความเสี่ยงโรคหัวใจและหลอดเลือด อีกทั้งในมันแกวยังอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ โดยเฉพาะฟลาโวนอยด์อย่างที่ว่า มีส่วนลดการอักเสบในหลอดเลือด ช่วยให้หลอดเลือดคลายตัว ลดระดับคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดีออกไปได้ การรับประทานมันแกวจึงมีส่วนช่วยส่งเสริมสุขภาพหัวใจและหลอดเลือด เพราะฉะนั้นหันมากินมันแกวซะนะครับ แล้วมันแกวมีโทษต่อสุขภาพยังไง แม้มันแกวจะมีสารอาหารที่เป็นประโยชน์ แต่มันก็มีพิษในส่วนของเมล็ดมันแกว โดยพิษตัวนั้นเรียกว่าสารโรติโนน ซึ่งเป็นสารเคมีกำจัดแมลงที่เป็นพิษกับมนุษย์และสัตว์ หากรับประทานเข้าไปอาจจะเกิดระคายเคืองในระบบทางเดินอาหาร คลื่นไส้นะครับ อาเจียน ท้องร่วงหรือเสียชีวิตได้นะครับ ถ้าได้รับเข้าไปเป็นจำนวนมาก เพราะฉะนั้นต้องระวังนะครับ แต่โดยภาพรวมถือว่ามีประโยชน์มากมันแกว โดยเฉพาะพรีไบโอติกนะครับ สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ โปรดติดตามตอนต่อไปได้ สวัสดีครับ